เป็นเหมือน ขยะนะ เป็นเหมือนขยะสีเหลืองเป็นพลาสติกเก่าๆสีเหลืองเนี่ยครับ
สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
สาวพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะ ทุกคนอะไรเหลืองๆ <laughs> อะไรเหลืองๆนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะของ เรายังอยู่กันที่โคเปนเฮเกนนะคะ นี่ก็ยังเป็น บริเวณนะคะ รอบๆบริเวณที่เราได้เดินเล่นกันเนาะก็มาเจอสิ่งหนึ่งค่ะ บอลเหลืองๆนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเข้าไปดูใกล้ๆว่าให้ทุกคน <laughs> แม่จ๋าไม่รู้ว่าเขาทำไว้เพื่อสัญลักษณ์อะไรเนาะแต่ดูเขาทำมาจากอะไร นะคะ เป็นเหมือน ขยะนะ เป็นเหมือนขยะสีเหลืองเป็นพลาสติกเก่าๆสีเหลืองเนี่ยเขามาเอามาประดิษฐ์รวมกันไว้เป็นแบบเนี้ย นะคะ เหลืองๆส้มๆ <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเป็นสัญลักษณ์อะไรของเขาเนาะนะคะก็ทำมาประมาณนี้นะคะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ ผู้คนก็จะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันบริเวณนี้กับนายแบบของแม่จ๋า <laughs> นะคะ น้องหงส์สวยๆ ก็จะประมาณนี้ มีทั้งของเล่นด้วยนะ มีแบบรถของเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นน่าจะเป็นเหมือนของขยะที่ลอยน้ำมาหรือเปล่า อันนี้แม่จ๋าไม่แน่ใจเนาะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ทราบความหมายของเขา เหมือนกันเนาะนะคะ ก็เห็นมันแปลกดีก็ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ